สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับโดยประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือยูเครนกำลังเดิมพันครั้งใหญ่ที่จะต้องรักษาแนวรบเอาไว้ให้ได้ภายในระยะเวลา3เดือนนี้และเพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนั้นและทางการของยูเครนจะมีวิธีการอย่างไรนอกจากนี้เรายังจะไปติดตามสถานการณ์การรบในพื้นที่ว่าจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าภายในระยะเวลา3เดือนหลังจากนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับกองทัพยูเครนพวกเขานั้นมีโอกาสสูงที่จะถูกกองทัพรัสเซียโจมตีแนวตั้งรับอย่างหนักในช่วงระยะเวลาดังกล่าวซึ่งจากรายงานข่าวที่ผ่านมาพบว่ากองทัพยูเครนกำลังเสียเปรียบกองทัพรัสเซียในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนทรัพยากรทางด้านกระสุนปืนใหญ่งบประมาณการสนับสนุนที่อยู่ในสหรัฐจำนวน 60,000 ล้านเหรียญสหรัฐก็อยู่ในสภาวะถูกแช่แข็งและที่สำคัญเลยขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของยูเครนที่เอาไว้ยิงเครื่องบินรบขีปนาวุธร่อนหรือว่าโดรนต่างๆนั้นก็กำลังทยอยหมดลงโดยเราจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาหลังๆมานี้สถิติการสกัดกั้นขีปนาวุธของยูเครนนั้นลดลงอย่างน่าใจหายสิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่อันตรายมากสำหรับกองทัพยูเครนโดยคาดว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะทำการรุกหนักเข้าใส่ยูเครนอย่างแน่นอนก่อนที่ความช่วยเหลือที่สำคัญจะเดินทางมาถึงยูเครนในช่วงของเดือนมิถุนายนซึ่งก็จะเหลือระยะเวลาอีกราวๆ3เดือนนะครับดังนั้นจึงมีแนวโน้มสูงว่ากองทัพรัสเซียจะต้องรีบชิงลงมือบุกยูเครนในช่วงระยะเวลานี้อย่างแน่นอนครับ ทั้งนี้เราจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ฮึกเหิมพวกเขาสามารถยึดเมืองอาฟดีอีฟกาไปได้นอกจากนี้ก็ยังคงสามารถยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติมอีก 2-3 แห่งถึงแม้ว่าพื้นที่เหล่านั้นจะมีขนาดเท่ากับระดับหมู่บ้านก็ตามครับ ซึ่งหลังจากที่ปูตินชนะการเลือกตั้งภายในประเทศรัสเซียก็ได้ประกาศระดมพลเพิ่มเติมอีกจำนวนกว่า 150,000 นายส่วนทางตะวันตกนั้นคาดว่าจริงๆรัสเซียอาจจะระดมพลประมาณ 300,000 นายเลยครับและณเวลานี้พบว่ารัสเซียนั้นมีอาวุธจำนวนมากทั้งที่ผลิตเองภายในประเทศและอาวุธที่ได้รับความร่วมมือจากอิหร่านในเรื่องของโดรนและขีปนาวุธส่วนในเรื่องกระสุนปืนใหญ่รัสเซียก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือเพิ่มเติมครับ แม้ว่าที่ผ่านมารัสเซียจะสูญเสียกำลังรบไปมากก็จริง ไม่ว่าจะเป็นฐานราบ อาวุธหนักจำพวกรถถังยานเกราะ แต่ว่ารัสเซียก็มีกำลังรบที่มากกว่ายูเครนอยู่หลายเท่าตัว และรัสเซียนั้นยังคงสามารถระดมกำลังพลและอาวุธหนักเข้ามาในสนามรบยูเครนได้อย่างต่อเนื่อง กองทัพรัสเซียจึงมีความเชื่อที่ว่าจะสามารถเอาชนะยูเครนได้ เพราะหากว่ายูเครนไม่สามารถหาฐานเข้ามาทดแทน และอาวุธที่ได้รับมาจากชาติตะวันตกก็มีจำนวนที่ไม่เพียงพอแบบนี้ต่อไป รัสเซียก็จะมีโอกาสที่จะสามารถทลายแนวรบของยูเครนลงได้ และในที่สุดพวกเขาก็จะสามารถยึดพื้นที่สำคัญของยูเครน และนำไปสู่ชัยชนะในขั้นสุดท้ายครับ แต่ว่าปัญหาของรัสเซียก็คือ จะสามารถชิงลงมือในช่วงที่ยูเครนกำลังอ่อนแออยู่ในขณะนี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของยูเครนกันบ้างว่าพวกเขานั้นจะมีวิธีการอย่างไรที่จะสามารถรับมือกับกองทัพรัสเซียในช่วงนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่ยูเครนทำก็คือพวกเขานั้นจะประจำการทหารกลุ่มเล็กๆเอาไว้ที่แนวหน้านะครับส่วนทหารส่วนใหญ่ที่อยู่ในแนวหลังนั้นพวกเขาก็จะนำกำลังไปวางไว้ที่ใดที่หนึ่งที่สามารถเคลื่อนย้ายกำลังได้โดยสะดวกและเมื่อหน่วยข่าวกรองของยูเครนทราบว่ากองทัพรัสเซียจะทำการบุกที่ไหนพวกเขาจึงจะเคลื่อนย้ายกำลังที่อยู่ในแนวหลังเข้าไปในจุดนั้นเพื่อตั้งรับการรุกของกองทัพรัสเซียต่อไปครับและเมื่อมาถึงจุดนี้เราจะได้เห็นว่าความแม่นยำในการคาดการณ์ของหน่วยข่าวกรองนั้นมีความสำคัญมากนะครับหากว่าหน่วยข่าวกรองของยูเครนทำงานพลาดแนวรบของยูเครนในบริเวณนั้นๆอาจจะต้องล่มสลายลงหากว่ากองทัพรัสเซียโหมกำลังบุกเข้าใส่จุดนั้นครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อทางการของยูเครนกำลังขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่พวกเขาแก้ไขปัญหาอย่างไรในการตั้งรับการโจมตีของกองทัพรัสเซียโดยเราจะเห็นได้ว่าในช่วงหลังมานี้ยูเครนยิงปืนใหญ่เท่าที่จำเป็นจริงๆนะครับซึ่งทางการของยูเครนนั้นก็ได้อาศัยโดรนแบบ FPV เนี่ยแหละครับคอยทำการโจมตีรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียอย่างได้ผลนอกจากนี้ทางการของยูเครนก็ยังมีระบบต่อต้านรถถังส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบจาวรินขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบเอ็นลอหรือว่าขีปนาวุธชนิดอื่นๆนะครับแต่ที่สำคัญเลยกองทัพยูเครนเองพวกเขาก็มีขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ผลิตเองอย่างสตุกหน้าพีซึ่งมันมีระยะยิงราวๆ4 กิโลเมตรมีความแม่นยำมากนอกจากนี้ยังมีหัวรบขนาดใหญ่ สามารถเปิดฝากระป๋องรถถังของกองทัพรัสเซียได้อย่างง่ายดายเลยครับส่วนอาวุธชิ้นต่อมาถือว่ามีความสำคัญมากเช่นกันแต่ว่าไม่ค่อยได้รับการพูดถึงมากเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือกับดักระเบิดรถถังนั่นเองคุณผู้ชมครับอย่าลืมว่ายูเครนนั้นก็เคยเป็นอดีตประเทศสมาชิกสหภาพโซเวียตซึ่งก็เป็นฐานผลิตอาวุธให้กับโซเวียตอีกด้วยยูเครนนั้นน่าจะมีกับดักระเบิดรถถังเป็นจำนวนมากซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีหลายล้านชิ้นเลยครับจะเห็นได้ว่ารถถังหรือว่ายานเกราะต่อให้มันจะเป็นรถถังสมัยใหม่ขนาดไหนมีเกราะป้องกันมากแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อใดก็ตามที่พวกมันแล่นไปทับกับระเบิดเหล่านี้ก็จะทำให้ตีนตะขาบของพวกมันนั้นขาดออกจากกันและไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปไหนได้และหลังจากนี้ล่ะครับรถถังยานเกราะก็จะกลายเป็นเป้านิ่งในทันทีพลรถถังหรือว่าลูกทีมก็จะต้องรีบหนีออกไปนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็จะต้องตกเป็นเป้าของปืนใหญ่สนามหรือว่าโดรนแบบ FPV ของยูเครนที่จะคอยเข้ามาเก็บงานในภายหลังครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นเราจะได้พบเห็นว่าทั้งสองฝ่ายมีกับดักระเบิดรถถังเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นการเคลื่อนตัวของรถถังยานเกราะจึงเป็นอะไรที่อันตรายมากต่อให้กองทัพรัสเซียนั้นจะมีรถเคลียร์กับดักทุ่นระเบิดก็ตามแต่ว่ารถเหล่านี้ก็จะต้องตกเป็นเป้าหมายแรกๆที่ทางการของยูเครนจ้องที่จะทำลายอยู่แล้วครับดังนั้นโอกาสที่ทางการของยูเครนจะสามารถยันการรุกของกองทัพรัสเซียในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้แอดมินก็มองว่ายูเครนนั้นพวกเขามีขีดความสามารถในการตั้งรับที่ดีอยู่แล้วครับดังนั้นแอดมินเชื่อว่าแนวรบของทางยูเครนจะไม่แตกอย่างแน่นอนภายใน3เดือนนี้ครับ ซึ่งถ้าหากว่ายูเครนนั้นสามารถผ่านพ้นช่วงที่ยากลำบากต่อจากนี้ไปได้ถึงเดือนมิถุนายนนะครับถึงเวลานั้นแล้วยูเครนก็จะมีอาวุธที่มากขึ้นทั้งกระสุนปืนใหญ่รถถังยานเกราะและระบบป้องกันพลังอากาศสิ่งนี้จะทำให้ทางการของยูเครนสามารถตั้งรับกองทัพรัสเซียได้การรบกันนั้นก็จะยืดเยื้อออกไปโดยยูเครนนั้นอาจจะมีเป้าหมายที่จะทำให้กองทัพรัสเซียนั้นล้าไปเองและก็ต้องถอนตัวออกจากยูเครนไปในที่สุดครับ ซึ่งการรบกันนั้นมันก็ทำให้เรานึกถึงสงครามอัฟกานิสถานกับโซเวียตนะครับในท้ายที่สุดแล้วโซเวียตรบไปก็ไม่ได้อะไรและจำเป็นต้องถอนทหารกลับไปเองซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับผลงานในสนามรบของทั้งสองประเทศด้วยนะครับหากว่ายูเครนทำผลงานได้ดีโอกาสที่ยูเครนนั้นจะได้เจรจาสงบศึกกับรัสเซียก็มีมากขึ้นนะครับซึ่งเราก็คงต้องเอาใจช่วยกองทัพยูเครนต่อไปให้พวกเขานั้นสามารถผ่านพ้นช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากนี้ต่อไปให้ได้ครับส่วนข่าวการรบกันในพื้นที่ของยูเครนนั้นแอดมินขออภัยคุณผู้ชมนะครับแอดมินคงต้องยกเอาไปไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าระยะเวลานั้นมันก็ยืดยาวออกมาแล้ว ซึ่งต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตยกไปทำอีกคลิปหนึ่งซึ่งจะมีการวิเคราะห์กันว่ายูเครนนั้นน่าจะทำการรุกโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซียได้ในช่วงไหน ส่วนวันนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ว่าอาวุธชนิดไหนของยูเครนจะสามารถทำการตั้งรับได้ดีในช่วงที่รัสเซียกำลังที่จะบุกหนักยูเครนในขณะนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ